ค่ะเรื่องของการเยียวยา ที่เกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวนะคะก็จะมีการตามเรื่องหลักเกณฑ์ของกรมบัญชีกลางค่ะที่ไม่สอดคล้องกับความเป็นจริงนะคะครม.ก็จึงให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะทั้งกรมบัญชีกลางกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกรมโยธาธิการและกทมนะคะเร่งหาแนวทางที่เป็นไปได้ในการปรับแก้ไขระเบียบแล้วก็กฎเกณฑ์ให้มีความยืดหยุ่นมากยิ่งขึ้นค่ะและที่สำคัญก็คือว่าจะต้องไม่ ซ้ำซ้อนนะคะกับเงินประกันที่ทางอาคารต่างๆที่ได้รับความเสียหายเนี่ยได้รับจากบริษัทประกันภัยค่ะ เรื่องที่สองค่ะครม.เห็นชอบที่สำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาเสนอให้มีการปรับปรุงพรบการประกอบธุรกิจของคนต่างด้าวที่ไม่เอื้อต่อการเคลื่อน ย้ายฐานการประกอบธุรกิจแห่งอนาคตนะคะเช่นธุรกิจสตาร์ทอัพหรือธุรกิจที่ต้องอาศัยผู้มีความรู้ความเชี่ยวชาญในเรื่องเทคโนโลยีขั้นสูงหรือในเทคโนโลยีการให้การบริการทางออนไลน์โดยเฉพาะการพัฒนาแอปพลิเคชันต่างๆเพื่อเพิ่มความสามารถและก็ศักยภาพในการแข่งขันทางด้านเศรษฐกิจของประเทศค่ะเรื่องที่สามค่ะก็คือเรื่องที่ครม.เห็นชอบแล้วก็อนุมัติตามกระทรวงทรัพย์เสนอนะคะบันทึกความเข้าใจระหว่างกระทรวงสิ่งแวดล้อมแห่งราชอาณาจักรกัมพูชาและกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติแห่งราชอาณาจักรไทยว่าด้วยความร่วมมือด้านมลพิษต่อสิ่งแวดล้อมค่ะเพื่อเสริมสร้างในเรื่องของความร่วมมือทางการป้องกันแล้วก็ลดผลกระทบจากมลพิษข้ามแดนรวมทั้งมลพิษทางอากาศมลพิษมลพิษทางน้ำขยะมูลฝอยขยะอันตรายและรูปแบบอื่นๆของมลพิษผ่านการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ข้อมูลและแนวทางการปฏิบัติที่เกี่ยวข้องกับการป้องกันมลพิษข้ามแดนค่ะ เรื่องที่สี่เป็นเรื่องที่ครม.อนุมัติ ตามที่สำนักงานทรัพยากรน้ำเสนอค่ะเรื่องของงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณหกแปดนะคะใช้งบกลางเพื่อการดำเนินโครงการเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำเพื่อรองรับสถานการณ์ภัยแล้ง นะคะในช่วงปีหกแปดวงเงิน เจ็ดพันสี่ร้อยสี่ ล้านจุดสามสี่ นะคะจำนวน สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบแปด รายการผ่านกระทรวงมหาดไทยกระทรวงเกษตรกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและก็กระทรวงกลาโหมค่ะเช่นก็จะมีการในเรื่องของการขุดเจาะนะคะบ่อบาดาลการก่อสร้างปรับปรุงระบบประปาการหาแหล่งน้ำต้นต้นทุนการก่อสร้างเขื่อนป้องกันตลิ่งการติดตั้งระบบสูบน้ำการขุดลอกคูคลองนะคะประมาณนี้ค่ะ เรื่องที่ห้าค่ะครม.ได้อนุมัติ ตามที่กระทรวงมหาดไทยเสนอนะคะที่จะมีการ จ่ายเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัยผู้ประสบอุทกภัยค่ะในช่วงฤดูฝนปีหกเจ็ดเพิ่มเติมนะคะจำนวน เจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ดจุดแปดแปด ล้านบาทจากงบกลางในปีหกแปดค่ะเพื่อนำไปใช้จ่ายให้กับกลุ่มผู้ประสบอุทกภัยในช่วงฤดูฝนปีหกเจ็ดจำนวน แปดหมื่นห หกพันแปดร้อยเจ็ดสิบหก ครัวเรือนในพื้นที่ สิบเจ็ด จังหวัดนะคะ เรื่องที่ หก ค่ะ ครม.ได้รับรายงานจากท่านรองนายกและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมว่า เอฟ เอ เอ นะคะ หรือหน่วยงานกำกับด้านการบินของประเทศสหรัฐอเมริกา ได้ยกระดับการบินของประเทศไทยนะคะ จาก Category สอง หรือระดับ สอง นะคะ ขึ้นเป็น Category หนึ่ง ระดับ หนึ่ง นะคะ แล้ว ซึ่งจะส่งผลดีต่อประเทศไทยนะคะ คือผู้เดินทางไปอเมริกาของคนของคนไทยเนี่ยนะคะ จะมีความสะดวกมากขึ้น นั่นก็คือสายการบินจากประเทศไทย จะได้รับอนุญาตให้สามารถบินตรงเข้าอเมริกาได้เลยนะคะ แล้วก็ทำให้สามารถ มีเที่ยวบินที่เพิ่มมากยิ่งขึ้น แล้วก็ทำให้มีการลดค่าใช้จ่ายในการเดินทางได้มากได้ได้ถูกลงอีกด้วยนะคะ ที่สำคัญก็จะทำให้สามารถทำให้ประเทศไทยนะคะ พัฒนาสนามบิน แล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ มีโอกาสพัฒนาสู่การเป็น Aviation Hub ของภูมิภาคได้มากขึ้นด้วยค่ะ